สวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ ช่อง GETZO ยินดีต้อนรับครับผมและคลิปนี้ก็มาดันแต้มต่อกันอีกครับผมและไปดูทีมเขากันว่าจะโอ้โห สายเติมบิดเคอร์เลอร์ซอนเมสซี่โอ้โหจะไหวปะเนี่ย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจครับผมมาสู้กันต่อครับผมโอ้โหมาจังหวะนี้อะไรว่าเมสซี่ยัดโอ้โหโอเคเอาเสียบอลไปแล้วจังหวะนี้ซอนไอ้เจ้ายิงโอ้โหเกือบตุยครับผมมาจังหวะนี้เปิดโมงมาโอ้โหโอเคครับผมรอดไปฮะจังหวะนี้ได้ฟาวโอเคมา แล้วมาดูช็อตนี้ผมจะยัดไม่ได้ฮะ <laughs> เปิดโมงมาผมโคกลูกนี้โอ้โหไม่เข้าฮะจังหวะนี้เบ้าไปมาผมต่อกันยาวๆจังหวะนี้เมสซี่ครับผม ฝ่าดงเข้ามาปั่นก็โค้งครับผมโอ้โหเข้าไปแล้วผมเป็นประตูไปแล้วฮะ1-0นะผมโอเคมา ต่อกันเลยฮะผมจังหวะนี้เขาบุกมายิงโอ้โหกับเตาไอ้กับตุยครับผม <laughs> มาจังหวะนี้ยังไงโอเคฟาวครับผมมา ลุยกันยาวๆให้ผมก็ไม่จะตัดแบบว่าช็อตเด็ดๆมาครับผมจังหวะนี้ปั่นนะผมไม่ได้ฮะโอเคหมดครึ่งแรกไปแล้วครับผม มาโอเคมาผมมาต่อกันที่ครึ่งหลังฮะ มาผมจังหวะนี้ยังไงเขาจะเข้ามาไม่ได้ครับผม และจังหวะนี้เปิดครับผมติดและจังหวะนี้เปิดโมงเข้ามาก็โอเคโดนดักไปได้ครับผมช็อตนี้มาดูกันครับผมไม่ได้ครับเอาจะ double touch <laughs> จังหวะนี้ยังไงโอ้โหยิงเข้ามาโอ้โหแบบนี้ก็ จะเหลือหรือ โอ้โหไปแล้วผม1-1แล้วตอนนี้จังหวะนี้ยังไงจะสวนได้ปะโอเคเขาบุกมาครับผมแต่จังหวะนี้ผมทำบอลออกครับผมนาทีสุดท้ายจังหวะนี้เขาเปิดเข้ามาโอเคว่าวไปครับผมแล้วก็จบเกมนะครับผมตาแรกเนี่ยก็ดูเดือดเลยนะฮะ1-1ครับผมโอเคมาดู ตาต่อไปครับผมแต่จังหวะนี้ก็ขอเปลี่ยนตัวแล้วก็โอเค นักเตะก็ใช้ได้ครับผมอ้าวอะไรเนี่ย เอ้ากดออก เฮ้ยแบบนี้ก็สวยดีครับ กดออกแบบนี้ก็ดีครับผมได้แต้มฟรีฟรีครับผมโอ้โห ไปครับผมไปดูแผนเขาเอ้ย โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอเคมาครับผมเมสซี่ ไปที่ อะไรวะโฟเดนจังหวะนี้โอ้โหสวยมากครับผมจังหวะนี้ไปที่เอ้าไม่กดเอ้ามันเวอร์มันเหลือครับผม error อะไรของมันก็ไม่รู้ครับผม AI หรือว่าผมว่าช็อตนั้น <laughs> มาผมจังหวะนี้นิโควิลเลียมมาปั่นนะลูกนี้จังหวะนี้ซ้ำไม่ได้ครับผม โอเคจังหวะนี้ฟอร์เดน double touch นะผม double touch แล้วก็จะส่งไปข้างหน้าแต่มันเอ้าไปส่งทางนั้นไม่ได้ครับผมจะเอ้าจังหวะนี้หลุดครับผมมาดูครับผมยัดลูกนี้โอ้โหว้าวอีกแล้วเอ้ากดออกชนะอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยวันนี้แบบดวงโคตรดีครับผมไปครับผมต่อกันครับผม ตาที่เท่าไหร่วะเกมที่3มาครับผมและทีมของเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะมาที่เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ยังไงโอเคเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ขอยิงเลยครับผมโอ้โหเข้าเฉย 1ประตูมาแล้วครับผมเกมนี้มาครับผมฮาแลนด์เคลียร์บอลมาจังหวะนี้โอเคเคลียร์ได้ครับผมจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้ยัดลูกนี้โอ้โหชนเสาครับผม โอ้น่าเสียดายมากครับผมแต่วันนี้เน็ตเวทครับผมขอยัดลูกนี้ได้ครับผมและจังหวะนี้เอ็มบัปเป้โขเข้าไปเป็นประตูครับผมเป็นประตูไปแล้วฮะ โอเคครับผม จังหวะนี้ยังไงเน็ตเวทจ่ายเข้าในไม่ได้ครับผมโดนเขี่ยวไปจังหวะนี้เอ็มบัปเป้จะยัดไม่ได้ครับผมยัดอีกทีดิ <laughs> เวอร์ไปแล้วผมจังหวะนี้โอเคครับผม2-0นะครับผม ไปดูครึ่ง2ครับผม ครึ่งหลังจะว่าไงจังหวะนี้เน็ตเวทยัดลูกนี้โอ้โหเป็นประตูอีกแล้วครับผม3-0เลยครับผมโอเคมาครับผมต่อยาวๆเลยครับผมมาจ่ายมาที่ จอห์นคอฟโอ้โห เสียดายมากครับผมจังหวะนี้โมงมาลูกนี้ไม่ได้ครับผมเขาเขี่ยวมาจังหวะนี้เขาสวนนะผมโอ้โห1ประตูของเขามาแล้วผม มาฮะเดี๋ยวนี้ยังไงเอ็มบัปเป้จ่ายเข้าในมาจังหวะนี้อิเนสตายิงไปแบบนิ่มๆครับผม4-1ฮะมาเกมนี้ผมก็คิดว่ามันอยู่นะเอาเรื่องเหมือนกันนะจังหวะนี้โอ้โหเขายัดจ่อๆครับผม เป็นประตูของเขาผม2-4 4-2แล้วผมจังหวะนี้แก้เกมได้ไหมเขาจะแก้ได้ไหมเราก็สวนแบบมันๆเลยผมจังหวะนี้เอ็มบัปเป้โอ้โหเสียบอล โอ้โหโขกลูกนี้แบบ ค่อยๆก็เข้านะจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้ยัดลูกนี้โอ้โห ประตูที่5มาครับผม เกมนี้เดือดมากครับผมจังหวะนี้เมสซี่โอ้โหเปิดบอลแต่ล้ำหน้าฮะ ต่อครับผมจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ แล้วก็ไปที่เนตเวดจังหวะนี้เนตเวดโอ้โห สวยงามครับผม6-2ฮะ โคตรมันครับผมจังหวะนี้บุกรัวๆเลยครับผมจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ยัดโอ้โหไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ยังไงเป่าไหมเป่าไหมโอเคเป่าแล้วครับผม พี่โลนเราเป่าหวีดจบเกมไปแล้วผม6-2ฮะมาดูเกมที่เท่าไหร่วะ5ป่ะ <laughs> มาครับผม โอเคเปลี่ยนตัวอะไรเรียบร้อยแล้วดูทีมของเขาบิดเคอร์เลอร์มาอีกแล้วโอ้โหซาร่า มาครับผมไม่ได้หวั่นฮะ โอเคไปบุกรัวๆเลยครับผมมันๆเลยฮะจังหวะนี้ยังไงซาร่าโอ้โห เชี่ย แบบ โอ้โห อะไรวะเมื่อกี้โดนรุมแต่ไม่ได้ครับผมไปพากมันต่อไปอีกแล้วผมจังหวะนี้เปิดเข้ามาจังหวะนี้โขกไปอีกแล้วโอ้โห จบเลยครับผม โอ้2-0มาครับผมจังหวะนี้จะสวนได้ไหม โฟเดนปั่นไม่ได้ครับผมเมสซี่เปิดโมงมาลูกนี้จะได้ปะโคกโอ้โหไม่ได้ครับผมยัดไกลหน่อยโอ้ไม่ตรงกรอบเลยฮะไปครับผมดีด้าเปิดบอลมาดิ มาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเกือบตุยฮะช็อตนี้ มาครับผมเข้ากลางไปจังหวะนี้ โอ้จะยัดไม่ได้ครับผมเมสซี่ว่าไงเมสซี่ skill ไม่ผ่านนะผมจังหวะนี้โอเคหมดครึ่งแรกไปครับผม โอ้โห ยับเลยฮะเกมนี้จะไหวปะจะสวนกลับได้ไหมก็มาดูครับผมโอ้โหเสียบอลไปครับผม โอ้ จบเลย <laughs> 3-0 นะผมเกมนี้มาดูครับผมจังหวะนี้เขาบุกเข้ามาเปิดโมงลูกนี้โอ้โหเกือบตุยอีกแล้วเดี๋ยววันนี้ไงยังไงโอ้โหจะยัดดีนะที่ ตั้งอันนั้นได้อะตั้งการ์ดได้ <laughs> โอเคดีด้าเซฟได้ครับผมเปิดบอลขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงจะหลุดไหมโอ้โหเนย์มาร์ไม่ผ่านไม่พ้น จังหวะนี้ยังไงโฟเดนโค้งโอ้โหไม่โค้งให้เราเลย โอ้โหแล้วก็จบเกมนะครับผม3-0นะผมโอ้โหเกมนี้ผมโดนยับเลยฮะ โอเคก็ มาดูเกมที่6ครับผมมาเจอกับทีมอะไรก็ขอปรับแผนแล้วก็ไปดูโอ้ นี่มัน สายฟรีนะ เหมือนเราเลยแต่ของเขาน่าจะเพิ่งเล่นใหม่นะครับผมโอเคไปจังหวะนี้ก็ไม่เนม่าโอ้โหไม่พ้นนะผมจังหวะนี้ยังไงหลุดมาจังหวะนี้ซาร่ายัดไม่ได้ผมเน็ตเวทโอ้โหแก้เกมไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ยังไงเปิดโมงครับผมโอ้โห เขาเซฟได้ฮะตัวอะไรวะเนี่ย จะส่งให้เนม่าเมื่อกี้ไม่ได้ <laughs> โอเค บุกต่อยาวๆฮะ โอเคโรดี้ดักได้แล้วก็จบไหมผม ครึ่งแรกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะมาดูครึ่งหลังครับผมโอเค ต่อกันยาวๆครับผมเนม่าจังหวะนี้มาโจนคอฟยัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับผมโอ้โห เสียดายยัง คิดว่าจะได้ประตูนะช็อตนี้มาผมจังหวะนี้เขาเข้ามาโอ้เกือบตุยครับผมเจ้าเฮสโล จับได้ครับผมจังหวะนี้มาที่เน็ตเวดจ่ายมาลูกนี้ยัดจ่อๆเข้าไปครับผมเป็นประตูจนได้ครับผมโอเค ประตูแรกของเราก็มาแล้วครับผมเดี๋ยวนี้จะยิงไม่ได้ครับผม โอเคเจ้าเฮสโลยิงมาเปิดมาดิ โอ้ยผากมัวอะไรตอนนี้มันเร็วเกินไปครับผมก็ตัดช็อตเด็ดๆมาเนาะเพื่อความมันครับผมมาฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะเป่าไหมพี่โล้นเป่าไหมโอ้โหเกือบตุยครับผมก็สวนมาโอเคเตะทิ้งแล้วก็เป่าแล้วครับผมจบไปครับผม ไปดูเกมต่อไปกันเลยครับผมเกมที่7ฮะ โอเคเกมนี้ ก็ โอ้ my god โอเว่นนะผม ไมเคิลโอเว่นฮะมาดูกันฮะ จากวันนี้เขาก็บุกเข้ามาจากวันนี้โอ้โหดีนะ ที่ช็อตนี้นักเตะมัน error อ่ะโอ้โหยัดลูกนี้ เดบอยครับผม มาครับผมจากวันนี้จะไหวปะ เปิดบอลขึ้นมาจากวันนี้จะจ่ายให้เนสตาไม่ได้ครับผมจากวันนี้เนม่าโอ้โหยัดไกลไม่เข้าครับผม ยังไง ก็แก๊กก็แก๊กหน้าประตูเฮ้ยเอ็มบัปเป้จากวันนี้ได้ปะได้ปะโอ้โหไม่พ้นนะผมเดี๋ยวนี้เขายัดไกลแล้วโอ้โห ไปก็ต่อยาวๆครับผม ความมันกำลังกำเนิดนะผมโอเค เซฟได้ฮะแล้วก็หมดครึ่งแรกไปเช่นเคย มาดูครึ่งสองครับผม ครึ่งสองเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมจังหวะนี้ยัดมาครับผมโอเคดอนตรูมาและมาดูช็อตนี้ครับผมเนย์ม่าร์กับเอ็มบัปเป้ finishing กันแล้วจังหวะนี้เนย์ม่าร์จ่ายให้ซาร่าแล้วก็ยิงไปครับผมโอ้โหจ่อๆประตูเซฟไม่ได้ครับผมและเข้าให้ดู replay ด้วยครับผมโอเคเข้าไปเป็นประตูแล้วครับผม มาครับผมจังหวะนี้โอ้โห เตะออกไปฮะจังหวะนี้โขกออกมาได้ครับผมมาครับผมเอ็มบัปเป้ยัดลูกนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้หรือตัวอะไรวะ โอ้ เข้าไปเลยมาเกเลเล่เหรอชื่ออะไรวะ โหดจัดโอเค น่าจะมาเกเลเล่มั้งชื่ออะไรประมาณนั้นแหละมาครับผมจังหวะนี้อินเนสตาไปเข้าข้างในไม่ได้ครับผม มาฮะลูกนี้ จังหวะนี้เขาเปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหติดหลังแล้วก็ยัดอีกแล้วโอ้โห น่ากลัวจัดครับผม ลูกยัดของเขาเนี่ยแบบไม่ธรรมดาเลยครับผม แรงจัดจังหวะนี้จะไงโอเคครับผมจบไปที่เสมอครับ เสมอครับผมเกมนี้ ไปดูเกมต่อไปครับผมเกมที่เท่าไหร่วะ8มั้งโอเค มาดูครับผมก็เซต นักเตะ อะไรโน่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ไปดูฝั่งเขา oh yes do full team อะไรวะ อาร์เซนอลเอ้า ล้ำหน้าเฉยโห จังหวะนี้ซาก้ามาลูกนี้แล้วก็ยังจ่อๆโอ้โหเอ้า เข้าไปได้ไงอ่ะโอ้โห เฮียโคตรโหดนะมาครับผมสวนจังหวะนี้ซาร่ายิงโอ้โหไม่เข้าฮะจังหวะนี้ยังไงเปิดโมงครับผมโคลูกนี้โอ้ เสียดายจัดมาครับผมจังหวะนี้ยังไงเขาจะเสียบอลไหมโอเคจังหวะนี้ยังไงเตะทิ้งสวย ไปครับผมโล่งๆครับผมจังหวะนี้ยังไงเอ้า โอ้โหใจร้อนมากครับผม ช็อตนี้ผมน่าจะแบบรีบรีบมั้ง โอเคจังหวะนี้เขายิงมา โอเคไปบุกต่อครับผม โฟเดนมาจังหวะนี้เนสเวตยัดลูกนี้ไม่ได้ครับผมซาร่าปั่นโค้งไม่ได้โค้งมาลูกนี้จังหวะนี้ เจ้าคันเซโลยัดอีกโอ้ ไม่ได้ครับผมเอ้า สกัดไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหเข้าเฉยโอ้ my god เข้าไปได้ไงอ่ะ อุตส่าห์แบบ ไปดักแล้วจังหวะนี้ยัดโอ้โหแล้วดูผมบุกเขาแบบแทบไม่ได้เลยครับผมครึ่งแรกเนี่ยก็จบไปที่2-0นะฮะ ไปดูครึ่งหลังครับผมโอเคมาจังหวะนี้ก็ยิกยักยิกยักที่หน้าประตูแล้วก็จิ้มโอ้โหไม่เข้าครับผมโคตรเสียดายเลย โอเคครับผมจังหวะนี้โขกไปชนคานโอ้ พระเจ้า ดู ดวงของเขาดิโคตรดีอ่ะและจังหวะนี้ยิงมาโอ้โหโอเคฮะเซฟได้ฮะและจังหวะนี้เปิดโมงเข้ามาจังหวะนี้เคลียร์ออกไปได้ครับผมแล้วก็ ปรับเปลี่ยนตัวนิดนึงโอเคจังหวะนี้มา ลุยต่อครับผมเอ้าโดนจิ้มเฉย <laughs> มาครับผมจังหวะนี้เปิดโมงมาจะไม่เปิดเอ้ายัดโอ้โหถ้าเอ็มบัปเป้ยัดจังหวะเดียวนะจังหวะแรก ก็น่าจะลุ้นประตูนะโอเคก็จบไปครับผมเสียไปอีกละ แพ้ไปที่2-0ฮะ มาดูเกมที่9ของผมครับผม มา และจะเจอกับทีมโอ้ my god โอ้สายเติมมีแล้ว เอาแบบขาผมแทบสั่นนะ ขาผมแบบงอแงงอแงเลยผมเล่นตอนนั้นผมรู้สึกได้ครับผม มาครับผมบิดเคอร์เลอร์จะแค่ไหนกันเชียร์มาจังหวะนี้ยัดลูกนี้โอ้โหเซฟได้ ยัดไกลลูกนี้ก็เบาไปโอเคมาครับผมเปิดบอลมาลูกนี้ชิโคกโอ้โหเกือบตุยฮะ เดี๋ยวนี้เขาเปิดบอลเข้ามาโอเคเคลียร์ออกไปได้ครับผมเอ้าฟาวฮะ แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับผม0-0ถ้าผมครึ่งเกมได้เนี่ยก็ถือว่าโหดเลยนะผมเนี่ยสำหรับผมนะใครคิดว่าเอ้าจังหวะนี้ได้อยู่เอ้าไม่ตรงกรอบโอ้เสียดาย มาผมเปิดมงลูกนี้ ซ้ำโอ้โหจะไปจับอกทำไมวะโอ้โหบิดเคอร์เลอร์ โอ้ ตกใจหมดเลยคิดว่าจะเสียไปแล้วลูกจุดนี้เอ้าจังหวะนี้โล่งๆโอเว่นโอ้ ชนเสาโอ้เกือบตุยครับผมและจังหวะนี้ผมครึ่งเกมได้ครับผม โอ้ โอ้ แกหายเลยฮะผมเกมนี้มาครับผมเกมสุดท้ายของผมละจะขึ้นได้ปะ เกมเมื่อกี้ก็เอ้าขอนะ ลืมไปเลยว่าสายเติมมันเยอะเนาะ ยิ่งแรงสูงๆเนี่ยขอโอ้ my god ผมคง หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วพวกสายเติมเนี่ยมาครับผมสายฟรีเนี่ยก็ต้องสู้ต่อไปยัดลูกนี้ ไม่เข้าครับผมมันไม่ได้มุมเอ้าเขา error อะไรของผมของเขาแล้วจังหวะนี้ซาร่ายัดจอๆครับผมเข้าไปแล้วฮะเป็นประตูฮะโอ้โหมาครับผมเข้าให้ดู replay ด้วยฮะแล้วจังหวะนี้ก็นิ่มๆสิครับผมปั่นเบาๆก็เข้าไปครับเอ้า เดี๋ยววันนี้โอเคล้ำหน้าครับผม มาจะสู้ได้ปะ สู้ได้ปะจังหวะนี้ยัดครับผม เดี๋ยววันนี้ยังไง สวนไปครับผมจังหวะนี้สวยฮะโฟเดนปั่นนิ่มๆเข้ามาแล้วผมโฟเดนครับผมโอ้โหให้ดู replay อีกแล้ว replay อีกแล้วมาครับผมจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้เขาเอ้า ผมเหลือครับผมโอ้เขาจิ้ม เบาๆเข้าไปแล้วโอ้ยเสียใจเสียดายดีวะ เดี๋ยวนี้ยังไงตัวอะไรวะเนี่ยเอาเคลียร์ได้โอเคสวย มาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ครับผมหลุดปะหลุดไปโอเคครับผมเอ็มบัปเป้หลุดมาจังหวะนี้ยัดลูกนี้ เข้าไปแล้วเป็นประตูครับผม3-1ฮะแล้วจังหวะนี้เขาแทงมาจังหวะนี้จิ้มโอ้โหดีฮะที่เซฟได้โอเคจังหวะนี้โคออกไปสวย จังหวะนี้ไงเป่าไหมจานโอเคเซฟได้เกือบ เสียวหลังอยู่นะเอ้า จานไม่เป่าอ่ะเอ้ย จะ50 นาทีแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมมาดูครึ่งหลังครับผม เกมสุดท้ายแล้วผมต้องเอาให้ได้ครับผมจังหวะนี้ double touch โอ้โหเล่นอะไรของผมวะเนี่ยโอเคไม่ตรงกรอบฮะ ไปเบเคนบาเออร์จ่ายขึ้นไปจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ครับผมล้ำหน้าโอ้โห จังหวะนี้ไงเขาจะ สวนกลับได้ปะ comeback ได้ปะจังหวะนี้ยังไง เฮนเดสเหรอ ยิงเข้ามาไม่ได้ครับผมโอเค เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ผม ใช้สมาธิมากเลยนะผมเกมสุดท้ายแล้วจังหวะนี้นาที88 87ดี90 92และจังหวะนี้ยังไงเป่าครับผมโอเคครับผมขึ้นแล้วครับผมแรงของผมโอ้โห นักเตะก็ดีใจไปตามธรรมชาติเลยแล้วครับผม ตามเช่นเคยตามต้นฉบับตามอะไรวะตามสูตรครับโอเคครับผม และในคลิปนี้ผมก็ได้ขึ้น D3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมและในการดันแต้มของผมในครั้งนี้ก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ขึ้น D3 ได้ที่เรียบร้อยแล้ว และคลิปหน้าเนี่ยก็อย่าลืมทุกคน ฝากติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม โอ้เหนื่อยจัดเลยคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมฮะและสำหรับผมก็จะดันแต้มไปให้ถึงที่สุดครับผมจุดหมายก็คือ D1 ครับผมและสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ